สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านวันนี้ก็เป็นอีกคลิปนะครับในการนำวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆที่องค์หลวงปู่มหาศิลาปลุกเสกให้แล้วนะครับทางช่องของเราก็จะนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก่อนที่เราจะมารับชมก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักช่องของเรานะครับก็คือพี่ต๋องร้อยเอ็ดที่มอบวัตถุมงคลรุ่นนี้เนื้อนี้มาให้กับช่องของเราได้ทำคลิปวิดีโอเพื่อเผยแผ่บารมีองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทก็ขอขอบคุณพี่ต๋องร้อยเอ็ดมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สนใจอยากจะเช่าบูชาวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทท่านก็สามารถที่จะโทรสอบถามพูดคุยเกี่ยวกับวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทกับพี่ต๋องร้อยเอ็ดได้ที่เบอร์โทรนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็ขอนำเสนอรุ่นบารมีสิริจันโทนะครับก็เป็นเนื้อทองแดงชนวนมงคลรมดำนะครับที่จำนวนการจัดสร้าง 5,999 องค์นะครับได้นำพระแท้ๆมาให้ทุกท่านได้รับชมแต่ละจุดแต่ละรายละเอียดนะครับว่าเป็นอย่างไรสำหรับวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆที่องค์หลวงปู่ปลุกเสกรุ่นไหนๆที่องค์หลวงปู่เมตตาอธิษฐานจิตให้แล้วทางช่องของเราก็จะนำมาให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันทุกรุ่นนะครับ ก็ให้ทุกท่านได้สังเกตรายละเอียดต่างๆของวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับเนื้อนี้ที่มีโอกาสนำมาให้กับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านได้ติดตามรับชมนะครับในรุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นบารมีสิริจันโทนะครับที่มีการพุทธาภิเษกเมื่อวันเสาร์ที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2564 ขึ้น 5 ค่ำเดือน 10 นะครับก็เป็นวัตถุมงคลดีๆขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็เป็นรุ่นบารมีสิริจันโทเนื้อทองแดงชนวนมงคลรมดำนะครับที่จำนวนการจัดสร้าง 5,999 องค์เท่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลดีๆขององค์หลวงปู่อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ทางช่องของเราได้มีโอกาสนำเหรียญแท้ๆมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องของเราตลอดมา ก็จะรู้ว่าเราได้พยายามทำทุกรุ่นนะครับที่เป็นวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านได้รับชมนะครับว่า วัตถุมงคลขององค์หลวงปู่แต่ละรุ่นเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ก็เป็น รุ่นที่ดีอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นบารมีสิริจันโทนะครับ เนื้อทองแดงชนวนมงคล รมดำนะครับ ที่จำนวนการจัดสร้าง 5,999 องค์ วันนี้ก็จะนำพระแท้ๆมาให้ทุกท่านได้สังเกตรายละเอียดต่างๆนะครับ จุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลัง ขอบตัดนะครับ เราก็ทำคลิปวิดีโอไว้เพื่อ อนาคตนะครับ ทุกท่านจะได้ใช้ ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะครับ เวลาที่เราต้องการที่จะเช่า บูชาวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้คลิปวิดีโอนี้ เป็นวิดีโอตัวอย่างก่อนที่จะ ตัดสินใจได้นะครับ ก็ให้ทุกท่านได้ รับชมรายละเอียดและก็จดจำ จุดต่างๆให้แม่นๆนะครับ ที่ทางช่องของเราพยายามที่จะลงกล้องให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก็คือวัตถุมงคลดีๆอีกรุ่นหนึ่งขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทที่ทางช่องของเราได้มีโอกาสนำเหรียญแท้ๆนะครับ มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันใน คลิปวิดีโอนี้นะครับ ต่อไปเราก็มารับชมขอบตัดกันนะครับ นี่ก็คือขอบตัดของวัตถุมงคลรุ่นนี้เนื้อนี้นะครับ ให้ทุกท่านได้ สังเกตและก็จดจำ ขอบตัดให้แม่นๆนะครับ ก็เป็น จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราต้องดูในการดูวัตถุมงคล สิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือขอบตัดนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ ก็ให้ทุกท่านได้สังเกตและก็จดจำนะครับเผื่อจะได้ใช้ประโยชน์ ในอนาคตนะครับ ว่านี่เป็นวัตถุมงคล แท้ๆนะครับของรุ่นบารมีสิริจันโทเนื้อทองแดงชนวนมงคล รมดำนะครับ ก็ให้ทุกท่านได้สังเกต ทั้งรอบเหรียญนะครับ เราก็มีให้ทุกท่านได้รับชม รอบเหรียญ นี่คือเหรียญแท้ๆนะครับในวัตถุมงคลของ องค์หลวงปู่มหาศิลา เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับในการนำวัตถุมงคลต่างๆของ องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาให้ทุกท่านได้รับชมก็ ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้พวกเราด้วยนะครับทางช่องของเราก็จะนำวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มาให้ทุกท่านได้รับชม กันเป็นประจำ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ